นี่ ว่าแขน เติมน้ำก่อน สวัสดีครับ แดน แซ่บ อยู่ช่องนี้มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์คือวัด เพราะเราอาศัยวัดกินนั่นไง แต่วันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์จากวัด เพราะว่าเราไม่ได้ไปเอาข้าววัดมา โอ้โห เพราะเราไม่ได้ไปเอาแนวกินจากวัดมานะครับ นี่ครับ ข้าวคนพริกผงสูตรของเราเอง ไม่มีอะไร นี่ เตรียม นี่ครับ วันนี้เราเป็นสปอนเซอร์เองนะครับ นี่เลย ตาปิ้ง 10 บาท หมูปิ้งไม้ละ 5 บาท เป็น 20 บาทนะครับ ข้าววันนี้เรากินอาหาร 20 บาทครับ ส่วนข้าวเราหุงมาจากบ้าน มาแซ่บกันเลย ว้าว เผ็ด นี่ หมูปิ้งละ 5 บาท ว้าว ก็งั้นๆ แหละ อันนี้น่าจะเป็นสูตรโบราณ อร่อยอยู่ ตับไก่ ไม่ ก็ซื้อมาปิ้งเอง จะได้เยอะกว่านี้ ว้า แค้น เติมน้ำก่อน ว้า มันแค้น ต้องกินน้ำ ให้หายแค้น ปกติจะไม่กินน้ำเย็น พยายามไม่กินน้ำเย็น จะกินน้ำ เพื่ออะไร อุณหภูมิห้อง เณรกำลังเรียนบาลีอยู่ ภาคเช้า ภาคบ่ายเราก็จะเรียนสามัญ โอ้ อยู่โรงเรียนพระเนี่ย สุดอูมามิ ช่วยกดไลค์กดแชร์ในช่อง TikTok แดน แซ่บ ยุ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube แดน แซ่บ ยุ ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บาย
Dan Zab U.